พิ้งกี้สาวิกาเคลื่อนไหวหลังแม่แตงโมนิดาถอนใบมอบอำนาจอัจฉริยะ เป็นเวลาเกือบสี่เดือนแล้วสำหรับการจากไปของแตงโมนิดา และการทำคดีอันยืดเยื้อมานาน และความคืบหน้าล่าสุด แม่แตงโมนิดาพร้อมด้วยรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี เพื่อยื่นต่อผู้พิพากษาหัวหน้าคณะ ในศาลจังหวัดนนทบุรี ยกเลิกหนังสือมอบอำนาจในการฟ้องคดีแตงโมนิดาของอัจฉริยะที่ยื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด สองแปดเก้า และ สองเก้าศูนย์ ไปแล้วเมื่อวันก่อน และแม่ก็ยังพูดถึงหนึ่งในห้าคนบนเรือด้วยว่า ทุกวันนี้ยอมรับว่ามีการคุยกับคนบนเรือ โดยคุยกับปอเป็นคนโทรมาหาแม่เอง ซึ่งคุยล่าสุดเมื่อสี่วันที่แล้ว โดยรายละเอียดไม่ได้คุยกันเรื่องเงิน เป็นเพียงการถามถึงสารทุกข์สุขดิบ ธรรมดาเช่น ทำอะไรที่ไหน และวันนี้ยอมรับว่าเคยนัดจะคุยเรื่องเงินแต่ไม่ได้พบกันเลย และล่าสุด ด้านนางเอกสาวพิ้งกี้สาวิกาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุเอาไว้ว่า ผมทำเพื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาพูดไม่ได้แล้ว ซี อาร์ ลุงอัจฉริยะ ให้กำลังใจนะคะลุงอาจ ทำเอาแฟนคลับที่เห็นด้วยเข้ามาแสดงความเห็นกันอย่างล้นหลาม